โอ้โหมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ก็บรรยากาศสบายๆฮะนะ ที่ ภูฟ้าคอฟฟี่นะ ก็พามาชมไม้สวยๆที่เป็นพวกตระกูลเฟิร์นฮะ เป็นไงฮะ สวยงามเลยทีเดียว สวัสดีครับวันนี้มุมกาแฟของน้าเล็กอยู่ที่ ภูฟ้าคอฟฟี่นะ ก็พามาชมบรรยากาศมาดูเฟิร์นกันนะที่เขาประดับไว้ในสวนกันเนี่ยนะ มาดูว่า มีลักษณะเป็นแบบไหนนะทำให้บรรยากาศมัน ร่มรื่นสวยงาม
นี่เป็นมุมหนึ่งของ ร้านกาแฟ ภูฟ้าคอฟฟี่นะนี่ ก็อยู่ที่บ้านฉางนะ ก็เป็นโซนด้านนอกๆนะฮะนะ ก็เป็นร้านที่น้าเล็กมากินบ่อย ก็ผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาชมบรรยากาศ จิบกาแฟสักแก้วหนึ่ง นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นใช้ไม้ระแนงปลูกแล้วก็จะ เกาะด้วยไม้เถาเลื้อยนะอันนี้คือเหลืองชัชวาลนะ ดอกจะสีเหลืองสวยๆนี่ แต่ที่สะดุดตาน้าเล็กก็คือนี่แหละเฟิร์นชายผ้าสีดาเห็นไหมฮะ คือเขาสามารถที่จะสร้างบรรยากาศโดยการ ใช้ไม้ไผ่นะเป็นฉากหลัง เป็นที่เกาะ ทำให้เราเห็น ชายผ้าสีดาที่แบบสวยๆงามๆน่ารักเลยทีเดียว ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับ คนที่ชอบ จัดสวนจัดบรรยากาศจัดอะไร ใน มุมต่างๆของบ้านนะ
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งถือว่าสวยงามเลยนะโดย
เผื่อว่าจะ
ใช้ มาประดับ เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะนี่คือการใช้เฟิร์นประดับนะ ก็มีหลากหลายนะเฟิร์นข้าหลวงก็สามารถที่จะเอาไปแขวนได้เห็นไหมฮะ
นี่แหละครับธรรมชาติสวยๆงามๆจากเฟิร์นนะ นี่ ประดับด้านล่างก็มีนะฮะนี่ ใส่กระถางวางตั้งได้ คือเฟิร์นเนี่ยมันมีหลายชนิดหลายชื่อมากนะ เพราะฉะนั้น เราก็แค่รู้เผินๆพอนะไม่ต้องไปเจาะลึกอะไรมากมาย <laughs> นะ นี่เฟิร์นข้าหลวงเฟิร์นชายผ้าสีดานะ ส่วนด้านล่างก็ไม่แน่ใจฮะก็คล้ายๆกับพวกเฟิร์นใบมะขามนะ เฟิร์นก้านดำอะไรอย่างเงี้ย ครับผมสำหรับวันนี้นะเล็กก็นี่แหละ เก็บมาฝากกันนะ เพื่อจะเกิดไอเดียสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศแบบ ธรรมชาติธรรมชาติเหมือนน้าเล็กนะ ก็เป็นที่ภูฟ้านะคอฟฟี่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ